สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะกิ๊กมีภารกิจค่ะอยากจะพาคุณผู้ชมมาที่นี่มากๆเลยสวยมากๆบอกไม่ถูกว่าทำไมก่อนจะพาคุณผู้ชมไปลุยกันนะคะกิ๊กขออนุญาตเตรียมตัววันนี้บอกเลยว่าแม้แดดจะแรงอย่างไรกิ๊กก็ไม่กลัวค่ะเพราะกิ๊กสามารถสวยสู้แดดได้ด้วยครีมกันแดด TRYLAGINA ค่ะ ทาเสร็จแล้วแบบนี้ก็เรียกว่าพร้อมลุยค่ะสวยสู้แดดลงไปลุยกันได้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะไป อึ๊บ สวัสดีค่ะกิ๊กมยุรินทร์ผ่องผุดพันธ์ค่ะและตอนนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะกิ๊กก็ยืนอยู่ในสถานที่ที่ต้องบอกว่า เหมือนอยู่ประเทศไต้หวันเลยอะแต่ว่าไม่ใช่นะคะสถานที่แห่งนี้แม้ไม่ได้อยู่ในประเทศไต้หวันอยู่ในประเทศไทยแต่ก็สวยแล้วก็งดงามขนาดนี้มันคือที่ไหนน้อยแต่ต้องบอกเลยค่ะว่าวันนี้กิ๊กมาที่นี่แล้วเนี่ยมั่นใจมากเลยค่ะไม่กลัวแดดใดๆทั้งสิ้นเพราะว่าวันนี้กิ๊กใช้ครีมกันแดด TRYLAGINA มามั่นใจแบบสุดๆไปเลยค่ะงั้นเข้าไปด้านในพร้อมๆกันเลยนะคะ วันนี้กิ๊กพาคุณผู้ชมมาที่นี่เลยค่ะสถาบันพระพุทธศาสนาเถรวาทมหายานฝอกวงซันไทหวาซื่อนะคะเป็นการผสมผสานระหว่างนิกายเถรวาทและมหายานนะคะที่นี่จะงดงามแล้วก็มีประวัติความเป็นมาอย่างไรวันนี้กิ๊กนัดผู้รู้เอาไว้แล้วอยู่ด้านนี้เลยค่ะตามมาเลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะและนี่นะคะคือคุณปุ่นนะคะผู้ที่จะสามารถบอกรายละเอียดของเราได้ว่าสถานที่แห่งนี้คืออะไรเล่ารายละเอียดสักนิดนึงได้ไหมคะ
ค่ะจริงๆต้องขออนุญาตเท้าความไปเลยตั้งแต่สักประมาณเจ็ดปีที่แล้วนะคะท่านแรกที่ก่อตั้งของที่เนี่ยค่ะชื่อว่าซิงหยุนต้าซือนะคะท่านก่อตั้งมาตั้งแต่ที่ไต้หวันเลยแล้วก็เมื่อเจ็ดปีที่แล้ว สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ท่านก็ได้เดินทางมาที่ประเทศไทยนะคะแล้วก็ได้มีประกาศไว้ว่าเราจะสร้างสถาบันพุทธศาสนาเถรวาทมหายานขึ้นที่ประเทศไทยค่ะ
ค่ะก็เลยเป็นที่มาของสถานที่แห่งนี้ทีนี้ต้องเรียนถามคุณปุ่นนิดนึงว่าความแตกต่างนะคะของนิกายเถรวาทและมหายานมีความแตกต่างอย่างไรบ้าง
อย่างแรกที่จะเห็นได้ชัดเลยคือหนึ่งสถาปัตยกรรม
ค่ะ
พอเดินเข้ามาเราจะเห็นเลยว่าสถาปัตยกรรมอะค่ะจะเป็นลักษณะแบบจีนนะคะเพราะโดยปกติแล้วที่วัดไทยเราจะมีพระประธานแค่องค์เดียวแต่ถ้าเป็นวัดของทางมหายานเราจะมีพระประธาน สามถึงห้า องค์ค่ะ
เอาละค่ะงั้นเราไปด้านในกันเลยนะคะ คุณผู้ชมค่ะมีตัวอักษรภาษาจีนอันนี้อ่านว่าอะไรแปลว่าอะไรคะ
อันนี้ต้องขอเรียนนิดนึงว่าเวลาอ่านเนี่ยจะอ่านเหมือนของจีนก็คืออ่านจากขวามาซ้ายนะคะอ่านว่าต้าฉงเป่าเตี้ยนค่ะ
ต้าฉงเป่าเตี้ยนแปลว่า
ใช่ค่ะ คำว่าต้าฉงแปลว่ามหาบุรุษนะคะเป่าเตี้ยนแปลว่ารัตนวิหารอ่าบางคนก็จะเรียกเป็นเหมือนอุโบสถว่าเป็นรัตนวิหารเลยค่ะ
รัตนวิหารของมหาบุรุษอะไรประมาณนี้ได้ไหมคะเพราะว่าสุดยอดเพราะว่าพระพุทธเจ้าก็เป็นมหาบุรุษจริงๆเพราะเป็นทรงเป็นผู้รู้แจ้งโลกนะคะงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันเลยแบบตื่นเต้นมากคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าแค่ประตูนี่ก็แบบใหญ่แล้วก็อลังการมากข้างในจะสวยขนาดไหนเดี๋ยวเข้าไปชมพร้อมๆกันเลยนะคะ
ใช่ค่ะได้เลยค่ะ
โหคุณผู้ชมค่ะอยากจะบอกว่าสวยจนหัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะเลยนะคะ คือตกใจมากเพราะว่างามมากๆเลย คุณปุ่นชี้ให้ดูก็คือมีแต่พระพุทธเจ้าเต็มไปหมดแม้แต่บนบนฝ้าเพดานนะคะ แล้วก็ตามผนังต่างๆ
ด้านบนในตรงกลางเนี่ยนะคะ เป็นวัสดุที่สร้างเนี่ยก็คือเป็นทองเหลืองนะคะ
ค่ะ
แล้วนอกจากตรงกลางที่เป็นดอกบัวแล้วเนี่ย ด้านล่างของดอกบัวจะมีพระพุทธเจ้าอีกนะคะ ทั้งหมดเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบสององค์ด้วยกันค่ะ
รวมถึงด้านหลังนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะจะเห็นว่าเมื่อเราเข้ามาณสถานที่แห่งนี้แล้วจะมีพระพุทธเจ้าสามพระองค์ ต้องเรียนถามคุณปุ่นว่าทำไมของมหายานถึงมีพระพุทธเจ้าสามพระองค์แบบนี้หมายความว่ายังไงคะ
จริงๆแล้วอะค่ะ ถ้าเป็นในแบบมหายานนะคะ
ค่ะ
จะมีความเชื่อว่ามีพระพุทธเจ้ามากมายเป็นพันเป็นแสนพระองค์ อย่างของเราอะค่ะ จะมีพระประธานด้วยกันทั้งหมดสามองค์
อา
ซึ่งองค์กลางอะค่ะ
ค่ะ
คือพระศากยมุนีพุทธเจ้า บางคนจะรู้จักกันในนามเจ้าชายสิทธัตถะ
ค่ะ อา
คือองค์เดียวกันเลยค่ะ
คือองค์นี้องค์ตรงกลางนะคะโอเค
ใช่ค่ะ ส่วนองค์ทางขวามือฝั่งนี้นะคะ คือพระไภสัชยคุรุพุทธเจ้าค่ะ
ค่ะ
ท่านนะมีปณิธานนะคะ อยากจะให้คนเราเนี่ยไร้ซึ่งโรคภัยไข้เจ็บ รวมถึงทำงาน การเรียนอะไรต่างๆ ก็ขอให้ราบรื่นค่ะ
อืมด้านนี้นะคะ
อีกฝั่งหนึ่งคือพระอมิตาภพุทธเจ้าค่ะ
ค่ะ
ถ้าพูดชื่อแบบนี้บางคนอาจจะงง ถ้าใครได้ดูหนังจีนบ่อยๆ พระอมิตาพุทธ หรือบางคนแบบอมิตาพุทธ
โอ
คือองค์นี้เลยค่ะ
้
องค์นี้ท่านมีปณิธานก็คือเกี่ยวกับเรื่องสุขาวดี ดินแดนสุขาวดีของคนที่เสียชีวิตไปแล้วค่ะ
ตรงนี้จะเห็นว่าถ้าเกิดว่าเป็นวัดไทยก็จะเป็นเหมือนจิตรกรรมฝาผนัง อันนี้เป็นยังไงเพราะว่าอันนี้เหมือนเป็นหินไหมคะคุณปุ่นคะ
ค่ะ อันนี้คือเป็นหินหยกแกะสลักค่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่าสังเกตดีๆ ก็จะเป็นดินแดนสุขาวดีค่ะ
อันนี้คือเรามาขอพรให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
สวยขนาดนี้ขออนุญาตนะคุณผู้ชมค่ะอดใจไม่ไหวขอขอถ่ายรูปนิดนึงนะคะส่วนฝั่งนี้ก็คือสำหรับคนที่มีชีวิตอยู่จะขอเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพแล้วก็การงาน
ถ้าตามในพระสูตรอะค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นดินแดนของพระไภสัชยคุรุพุทธเจ้า
และอันนี้ที่วางรายชื่ออยู่อันนี้เป็นเป็นชื่อหรือเป็นอะไรคะคุณปุ่นคะ
เป็นรายชื่อค่ะ สำหรับคนที่อยากจะมาตั้งป้ายนะคะ เพื่อที่จะให้พระภิกษุแล้วก็ภิกษุณีนะคะ ได้มาสวดมนต์
สุดยอดเลยมีชื่อกิ๊กบ้างไหมคะเนี่ย
ค่ะ มีเลยค่ะลองสังเกตหาดูเลยค่ะ
ฮะมีชื่อกิ๊กด้วยเหรอคะ เพราะว่าว้ายมีด้วยมีชื่อกิ๊กด้วยขอบคุณทีมงานมากนะคะโอ้
<laughs>
แล้วก็มาถึงตรงนี้คุณผู้ชมค่ะ ต้องบอกว่าตั้งโดดเด่นเป็นสง่าตั้งแต่เราเข้ามาแล้วนะคะ ก็คือองค์พระแม่กวนอิม ซึ่งเป็นองค์สีทองอันนี้ทำจากอะไรคะ
ทองเนี่ยค่ะมาจากทองเหลืองนะคะ
ทองเหลือง
สูงสามสิบเจ็ด เมตรค่ะ
สวยมากค่ะ แล้วก็ด้านรอบเนี่ย
ค่ะ
รอบฐานก็มีพระเจ้าแม่กวนอิมด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะ พระกวนอิมตรงนี้มีทั้งหมด สี่สิบแปด องค์นะคะตามปณิธาน
ทำไมถึง อ๋อ
อ่า
สี่สิบแปดเพราะเป็น
ตามปณิธานของพระอมิตาภพุทธเจ้าค่ะ
อ๋อ โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันเลยนะคะ
ค่ะ
เข้ามาด้านในนี้ก็สวยงามมากนะคุณผู้ชมค่ะ และกิ๊กก็เพิ่งทราบว่าที่เราเรียกกันว่าเจ้าแม่กวนอิมเนี่ยมันเป็นความเข้าใจผิด
เราจะเรียกท่านว่าพระโพธิสัตว์กวนอิมหรือว่าพระกวนอิมก็ได้ถ้าเรียกสั้นๆนะคะ จริงๆแล้วนะท่านเป็นผู้ชายนะคะ ถ้าเกิดว่าเราอ่านตามในพระสูตร เวลาที่พระพุทธเจ้ากล่าวถึงพระกวนอิม จะใช้คำว่ากุลบุตรไม่ใช่กุลธิดาค่ะ
พระโพธิสัตว์กวนอิมนะคะคุณผู้ชมค่ะก็จะมีเรียกว่ามีลักษณะเป็น
อ่าถ้าเกิดว่าตามในนี้ค่ะจะเป็นเหมือนกุศโลบายเป็นปางต่างๆอย่างที่เราเห็นองค์นี้ค่ะที่เหมือนอุ้มเด็กอยู่ก็เป็นเหมือนกุศโลบายว่าเป็นปางประธานบุตรค่ะ
ปางเหรอ อ่า เป็นปางต่างๆค่ะ ทำไมถึงถึงเลือกแค่สี่ปางนี้มาประดิษฐานตรงนี้
จริงๆแล้วเหมือนเป็นกุศโลบายอีกเหมือนกันนะคะก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ทิศ
อ๋อค่ะและอันนี้คือปางอะไรคะ
เป็นปางประธานพรค่ะ
ก็คือว่าขออะไรก็น่าจะประสบความสำเร็จเนาะค่ะอันนี้
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นปางประธานทรัพย์ค่ะ
ประทานทรัพย์นะคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ปางสมปรารถนานะคะโอ้โหที่นี่แบบ งดงามน่าชื่นชมมากๆจริงๆค่ะคุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าวันนี้ก็ได้ความรู้หลากหลายจากคุณปุ่นแต่ว่ายังไม่หมดจากแค่นี้ค่ะเรายังมีด้านหน้าต่ออีกสักนิดนึงเดี๋ยวไปกันเลยค่ะ และตรงนี้คือจุดสุดท้ายนะคะคุณผู้ชมค่ะที่คุณปุ่นอยากพาเรามาตรงนี้เรียกว่า
เรียกว่าศาลาเมตตาค่ะในอนาคตเนี่ยเราก็จะมีชา
อ๋อ
มีกาแฟ มีน้ำดื่ม ให้กับผู้ที่มาเที่ยวและอยากจะพักผ่อนหย่อนใจก็สามารถเข้ามาในนี้ได้เลยค่ะ
ถ้ามีโอกาสอย่างไรต้องเรียนเชิญคุณผู้ชมมาที่นี่ให้ได้นะคะสถาบันพุทธศาสนาเถรวาทมหายาน
ฝอกวงซานไทหวาซื่อค่ะ
เดี๋ยวก่อนจากลากันไปให้คุณปุ่นฝากอะไรกับคุณผู้ชมสักนิดนึงค่ะ
ได้ค่ะอยากจะฝากนะคะท่านที่ต้องการเดินทางมาสถานที่แห่งนี้นะคะขอความร่วมมือในเรื่องของการแต่งกายเพราะว่าเรามีทั้งภิกษุแล้วก็ภิกษุณีถ้าใส่สั้นเกินไปโป๊เกินไปจะดูไม่ค่อยงามสักเท่าไหร่นะคะ
แล้วการเดินทางรวมถึงเวลาเปิดปิดล่ะคะ
ขับตรงมาในซอยคูบอนนะคะซอยวัดคูบอนค่ะตรงมาเรื่อยๆของเราเนี่ยจะอยู่ทางซ้ายมือค่ะเราจะปิดวันจันทร์นะคะวันจันทร์เราจะเป็นวันหยุดของเราค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เปิดประตูเนี่ยนะคะตั้งแต่เก้าโมงถึงห้าโมงเย็นค่ะ
โอ้ค่ะยังไงมีโอกาสแวะเวียนมาสำหรับวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนธรรมะสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ เย้ วันนี้เสร็จภารกิจแล้วค่ะ อิ่มบุญมากๆค่ะคุณผู้ชมค่ะ ถ้ามีโอกาสนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมแวะมาที่นี่นะคะ เรียกว่าจะมาเจริญสมาธิภาวนา หรือว่าจะมาทำบุญก็ได้นะคะ ดีทุกอย่างเลยค่ะ คนเราจะสวยนะคะ ต้องสวยทั้งสองอย่างคู่กันค่ะสำหรับตัวกิ๊กเองนะคะ สวยภายนอกด้วย TRYLAGINA ส่วนสวยภายในก็สวยด้วยความดีค่ะทำดีคิดดีพูดดีรักษาศีลห้าแล้วก็เจริญภาวนานะคะสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่อยากจะสวยภายนอกโดยให้ TRYLAGINA ดูแลอย่าลืมโทรมาได้เลยตอนนี้ที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือ LINE at TRYLAGINA นะคะสำหรับวันนี้กิ๊กลาไปก่อนพบกันใหม่ทริปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ